น้องแจ็คกี้ ตอนนี้น้องเข้ามาอยู่กรุงเทพเนาะน้องเข้ามาทำงาน แล้วใดๆคือเหมือนกับว่า น่าจะเหมือนกับน้องจะเข้ามาร่วมงานกับน้องนุกด้วยไหม ไม่แน่ใจดูจากที่ฟังนะคะ เหมือนจะมาช่วยน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายงานช่วยอะไรอย่างงี้ด้วย จะได้ร่วมงานกัน แล้วใดๆคือแบบน้องบอกไม่ใช่แค่ถ่าย YouTube ถ่ายอะไรนะ น้องยังถ่ายพรีเวดดิ้งได้ด้วยนะเฮ้บ อะไร ใดๆคือ อะไรไม่เท่าไปโอดิโอหนูจะพูดอะไรลูก จะพูดประมาณว่า แล้วเพื่อนผมจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งกับใคร แต่ทำไมไปโอดิโอพูดไม่ได้ ไปโอดิโอทำไมพูดไม่ได้ลูก พูดเลย แล้วเพื่อนผมจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งกับใครอะไรอย่างนี้ คือแบบน้องแจ็ค จะพูดอะไร เออ เอาสิ เอาสิ คือแบบเนาะ ก็ กรี๊ดสนั่นสิคะ คนหนึ่งแบบ ไปโอดิโอกำลังจะพูด แต่คิดขึ้นได้หรือเปล่า ก็เลยแบบ พูดตะกุกตะกักพูดแบบอะไรก่อน พูดแค่นี้พูดไม่ได้ แล้วเพื่อนผมจะถ่ายพรีเวดดิ้งกับใครเนี่ย คือแบบคงนึกได้อะก็เลยแบบอึกอึกอักอักกลายเป็นมีพิรุธไปอีก เอาสิ โอ้ย ลูกฉัน
มาหาพี่ๆทั้งสองคนนะครับคิดถึงทุกคน
เออ
ครับ
แต่ว่า มีแผนเสียไปไทย ไปเป็นทีมงานไทย YouTube อยู่
แมน
ทักหาอยู่
การเห็นติดต่อไปแต่พูดแล้วว่าท่านได้มีอย่างคืบหน้าอีกอยู่
เฮ้ยอย่าพักอย่ามาโมไปที่ล่ะ
บ่ได้รับไทยแต่ยูทูบได้พี่เวดดิ้งก็รับ
เฮ้ย ไอ้แจ็คแล้วเพื่อนผมนี่มันจะต้องไป คือ ไอ้ คือเพื่อนผมนี่มันจะต้องไปไหน
อย่าอย่าอย่า
อยู่ที่ที่เขาด่าเฮียกูซะแล้ว
ห้องเพลงเพลงบ่
เออมึงร้องเพลงเถอะ
อ่ะ ที่ว่า
หักหลายอายย้อมโง่
โดนเทียมึงมากเสียเอา It's my love
เอียง
It's เพลง It's my love
คือ
Choose hard work เนี่ยมึงลองได้
เอาเลยเอาเลยเอา
เอาเพลงนี้เจ้า
เอาเนี่ยหมายถึงห้องบ่
เอาไว้ก่อน แต่ร้องเพลงกันสตริงก็ยังรอดอยู่นี่เมื่อร้องเพลงสากล
เอาสิ เอามึงห้องเพลงอะไรมึงห้องเพลงนั้นเป็นบ่ You made to you different girl
เฮ้ย
เป็น
เอา
เอาเลยดิ
หนี ลองมาเปลี่ยน เอาเพลงนั่นไหม
พูดเลย
เอ้ยหรือว่ามึงจะร้องเพลงนี้วะ It's been a
เฮ้ย
เออเออเออ
long day
เพลงบ้านเกิดเ
เออ
without you.
เอาวะ
อาไว้ก่อน
เพราะแต่ในห้องพอเพลงน้ำแมงเลย400เลย
ลองเลยลองเลย ลองเลยคอยนั่งอยู่ขอบกันได้หรอ
ทอมมี่ เมียเอิญ
ไป
ไป เพื่อนเอ้ย เมื่อวาน
เพื่อจะได้ลองเพลงบ่มือนี่
ไปเบิ้งกูเตะบอล3-4 ชั่วโมงบ่ให้กูเพื่อ20 บาท
ป้าป้าเข้าปะ
บอกถ้ามีขืนไว้ที่มา3 นาทีได้เกือบ100เอา
โอเคเดี๋ยวร้องอีก ร้อง เป็นซิงเกิล เพลง
ยอมโง่ยอม
บอแมน
โยมสัว
โง่
เขาบอกคำหนึ่งกับเพลงนี้แหละ
เอาไหม
ว่า
ส่งตอนแรกส่งเพลงนี้มา นักดนตรีว่า ทำบ่ได้ ก็เลยส่งเพลงบอกโจมา
เอาไปบักโจที่เล่นว่าหันนะ
เรียนได้
ยอมโง่
บอแมน
เฮ้ย ลองไปร้องเป็นเวอร์ชั่นแจ็คกี้ณัฐวุฒิแบบจริงใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีพี่น้องสวัสดีแม่กันละกันนะครับจะให้รับบทนะครับแม่ครับยอมโง่ ยอมโง่เสียวตัวว่าหากเรื่อยมา
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอายังไม่ร้องเพลงน้องรอก่อน
ยอมใจ
โอเค
ไป
ไป
ขออนุญาตร้องผลงานเพลงนี้นะครับผม